ไปดูฝนฟ้าอากาศเช้าวันนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ
ฝนฟ้าอากาศนะคะจากพายุไซโคลนนะคะก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็น depression แล้ว ฝนในแต่ละภูมิภาคก็ลดลงแล้วนะคะ
ครับ
แต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่แหละเมื่อวานนี้เราเห็นทางด้านฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยเป็นสีเหลืองแถบทั้งหมดเลยนะคะแทบทั้งหมดเลยซึ่งวันนี้นะคะก็มีสีเหลืองอยู่ค่ะแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ทางด้านของตอนตอนกลางของภาคทางฝั่งภาคเหนือนะคะ
ครับ
แล้วก็มีที่กาญจนบุรีด้วยทางภาคใต้ก็มีค่ะที่พังงานะคะ
เหมือนเป็นการแต่งแต้มนะดูสีนะ
ใช
ดูเห่มือนใส่เสื้อกั๊กยังไงชอบกลและใส่รองเท้าสีเดียวกันนะนะเอ
รองเท้าบูทนะคะมีที่ระนองพังงาสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะคะที่ยังมีฝนตกอยู่
อ ส่วนทางเหนือก็มีพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับไล่ลงมาถึงพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีไปกาญจนบุรี ลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีไล่มาภาคตะวันออกก็ระยองจันทบุรีและตราดส่วนอีสานที่เป็นสีเหลืองอยู่ก็มีอุดรธานีสกลนครบึงกาฬนครพนมและมุกดาหาร
ส่วนฝั่งอีสานค่ะ มีหนองคาย มีหนองคายด้วยนะคะอยู่บนสุดค่ะ
มีน้องคายนะครับนอกนั้นพื้นที่สีขาวก็ใช่ว่าจะไม่มีฝนนะ
อือหือก็ยังมีฝนในพื้นที่ต่างๆของแต่ละภาคนะคะภาคเหนือเนี่ย
ก็ยังมีอยู่ ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย
ครับ
ส่วนภาคกลาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะภาคตะวันออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดียวกับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งอันดามันนั้นก็มีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ
อันนี้ก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าฝนฝนเยอะนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอิทธิพลจากพายุอัศนีบริเวณอ่าวเบงกอลซึ่งวันนี้ก็ขึ้นฝั่งอินเดียละมั้ง
ใช่ค่ะแล้วก็อ่อนกำลังลงเป็นพายุ depression เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ก็ทำให้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งของประเทศไทย ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกหนักสะสมนะคะ
ครับ
อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ได้
เราก็โดนหางเลขจากพายุอัศนีนะครับซึ่ง
ค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้หรือวันนี้ที่จะเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการนะคะพี่ถนอม
วันที่สิบสามพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้วเนาะ
ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการวันที่สิบสามพฤษภาคมนี้ก็ถือว่าเร็วนะ
ค่ะ
ปีนี้ฝนมาเร็วและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีฝนตกสลับกับร้อนอยู่เรื่อยๆ
อืม
ถ้าวันนี้อากาศร้อนเดี๋ยววันสองวันเดี๋ยวฝนตก
ฝนตกมันเหมือนกับอบอ้าวแล้วเราก็จะรู้ว่าอีกไม่กี่วันฝนตกหรือว่าในวันนั้นอากาศรู้สึกอบอ้าวแสดงว่าฝนกำลังจะตกภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ
ใช่ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับโดยภาพรวมนะแต่ว่าปีนี้ฝนมาเร็วแบบนี้ไม่ทราบว่า จะอย่างไร
อืม
นะครับพี่น้องประชาชนเกษตรกรพื้นที่ลุ่มต่ำเดี๋ยวเดี๋ยวฟังการจัดงานวันพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญใช่ไหม
การทำนายค่ะของพระโคเสียงทายนะคะ
อืม เสียงทายพระโคจะทานอะไรนะครับที่ลุ่มจะเป็นยังไงที่ดอนจะเป็นอย่างไรนะครับก็ถือว่าเป็นโบราณราชประเพณีที่สืบต่อกันมา
เป็นขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรด้วย
ใช่ครับ